คุยกับหลาย ๆ หน่วยงานเมื่อกี้นี้สักครู่เนี่ยหนิงไม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณเอ็ม
เขาเป็นใคร
คุณเอ็มเนี่ยคือตามที่หลาย ๆ คนเนี่ย ข่าวออกไปก็บอกว่าเป็นหนึ่งในกุนซือคือมันมี2 เอ็มอะนะเอ็มที่เป็นเจ้าของร้านอาหารกับเอ็มที่เป็นทนาย
นั่นหนิงคุยกับ
แต่เขาเป็นเพื่อนกันถูกไหมทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันรู้จักกันหนิงคุยกับคุณเอ็มที่เป็นเจ้าของร้านอาหารพอดีเขาเนี่ยรู้จักกับรุ่นน้องหนิงคนนึงพูดง่ายๆรู้จักกับคุณน้ำหวาน
โอเค โอเค
นะน้ำหวานก็โทรมาหาหนิงบอกว่าเนี่ยพี่หนิงอยากจะเล่าในส่วนของคุณเอ็มที่เป็นเจ้าของร้านอาหารให้สักนิดนึงว่าตอนนี้เหมือนกับว่าสังคมเนี่ยไปพิพาทเขาว่าเขาเป็นกุนซือในการที่จะบอกให้ทุกอย่างเนี่ยประวิงเวลาหรือแนะนำนู่นแนะนำนี่แล้วเขาเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ในการที่ไปติดต่อตำรวจที่สภ.นนทบุรีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
อ๋อ ตกลงใช่คนเดียวกันไหม
คือสรุปเป็นคนเดียวกันแต่เขาก็พูดในมุมของเขาอะนะว่าในเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่เกิดเรื่อง ก็คือคุณโรเบิร์ตรู้จักกับบุคคลหนึ่งคนนิ้งขอไม่เอ่ยชื่อบุคคลที่3นะสมมุติคุณโรเบิร์ตรู้จักกับพี่พีเค
โรเบิร์ตไว้มือขวารู้จักกับพี่
รู้จักกับพี่พีเคพี่พีเครู้จักกับคุณเอ็ม ก็คนเนี้ยพี่พีเคก็โทรมาหาคุณเอ็มว่า
โรเบิร์ตโทรหาพี่พี่โทรหาเอ็มต่อ
นั่นแหละแล้วคุณเอ็มเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆคืนนั้นเขาก็ดื่มอยู่อะ
อืม
เขาก็เที่ยวอยู่เขาก็ดื่มอยู่
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันค่อยเจอกัน
อืม
คืออารมณ์เนี่ยเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้
อ่า
คือเหมือนกับมีคนโทรมาช่วยบอกว่าคุณโรเบิร์ตบอกกับบุคคลคนหนึ่งมา
อ่า
แล้วมาบอกกับเอ็มบอกว่าเฮ้ยเพื่อนตกน้ำทำยังไงดีจะต้องอะไรยังไงดีแล้วเขาบอกว่าเขาดื่มอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เออ
แล้วพอตอนเช้าหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยคือก็ฟื้นสติอะ คือดื่มอะตอนเช้าก็พักผ่อน
เข้าใจ
ก็บอกว่ามาเจอกันมาคุยกันดีว่ามันยังไงแล้วเขาก็เลยแนะนำบอกว่าต้องไปแจ้งตำรวจก่อน
อืม
ไปแจ้งตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าคนตกน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะรู้ไหมว่าต้องไปแจ้งสภ.นนทบุรีตอนนั้นเขาเข้าใจว่าอยู่ในเขตบางพลัดด้วยซ้ำเขาก็ไปแจ้งที่เขตบางพลัดก่อน
อืม อืม
แล้วเขตบางพลัดก็บอกว่าสถานที่จุดตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่จุดของบางพลัด
อืม
ก็เลยต้องติดต่อไปสภ.นนท์ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับผู้ใหญ่ในสภ.นนท์
อืม
อันนี้คือในมุมมองของเขานะที่เขาเล่าให้หนิงฟังซึ่งเวลาเรามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะและอีกจุดหนึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็มีคนเอารูปเขาอ่ะจากทะเบียนราษฎร์เลยนะเก่งมากเลยนะจากทะเบียนราษฎร์ไปแชร์
อืมอืม อ๋อ
แล้วเขาบอกว่า เขายังไม่ได้ถูกดำเนินการในการเป็นผู้ต้องหานะ
อืม
และที่สำคัญคือพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเขาเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเขาเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เหมือนกับไปให้ปากคำเองโดยที่ไม่ได้มีหมายเรียกอันนี้คือความสิ่งที่เขาเล่าให้หนิงฟังฉะนั้นเขาก็ฝากหนิงมาบอกว่าถ้าใครเนี่ยไป
อืม
แชร์รูปเขา
อืม
หรือว่าละเมิดอ่ะเขาก็จะฟ้องทุกกรณีเลย
โอเค
ก็ต้องเตรียมตังค์ในกระเป๋ากันเอาไว้
เอาตามนั้นเท่านะ
เอาตามนั้นเอาไว้
นี่คือสิ่งที่หนิงนั่งคุยเมื่อกี้ตอนแต่งหน้าอยู่
ใช่
เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
นะ ใช่แต่จริงๆหนิงก็อยากจะถามอะไรลึกๆอีกอะว่าเหตุการณ์อะไรคืออยากจะรู้อะไรลึกๆอีกเวลาคุยไม่มีไงเราต้องเข้ารายการสดก่อน
เข้าใจคือสั้นๆคือตอนที่เพื่อนของโรเบิร์ตโทรมาหา เขาเมาอยู่
เขา
แล้วก็บอกว่า
ไม่ได้เมาเขาดื่มอยู่เขาก็สังสรรค์ปาร์ตี้ของเขาอยู่
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกันตอนเช้า
เดี๋ยวคุยกันตอนเช้า
แล้วตอนเช้ามาก็เลยกลายเป็นเรื่องเลย
ก็เลยกลายเป็นเรื่องนั่นแหละเนี่ยคือสิ่งที่เขาเล่าให้หนิงฟังแบบนี้แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเสร็จแล้วมีเบอร์โทรศัพท์เขาละเดี๋ยวจะไปเจาะอะไรบางอย่างมา
อ่ะ
<laughs> แล้วก็ทำตัวเป็นนักสืบต่อไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคดีของแตงโมต้องได้รับความเป็นธรรม
แม่จริงๆเลย